สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube หส montri ngaodet ครับ YouTube แห่งนี้เป็นแหล่งที่ใช้ในการแบ่งปันความรู้นะครับ และประสบการณ์ที่ผมมีความชำนาญนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง Subscribe ให้ด้วยนะครับ ฝากแชร์บอกต่อๆเพื่อนๆ ให้เข้ามารับชมสาระความรู้เกี่ยวกับวิศวกรรมไฟฟ้า การออกแบบระบบไฟฟ้า การออกแบบระบบแสงสว่าง การเขียนแบบระบบไฟฟ้า ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ออกแบบระบบไฟฟ้าในบ้านพักอาศัยนะครับ คลิปวันนี้เราจะทำตารางโหลดจาก Excel นะครับ ที่เราได้ทำจากคลิปครั้งก่อนนะครับนำไปใส่ในแบบที่เป็นโปรแกรม CAD นะครับ เหตุผลก็คือเพื่อทำให้ตัวตารางโหลดนะครับ มีความสวยงามเวลาที่เราจะปริ้นออกนะครับ แล้วก็มันก็จะติดแนบไปกับตัวแบบไปด้วยนะครับดังนั้นตัวตารางโหลดที่เราทำไว้นะครับ เราก็จะกำหนดพื้นที่พิมพ์นะครับถ้าเป็นการลักษณะของการกำหนดพื้นที่พิมพ์แล้วเราคัดลอก Excel ไปวาง สิ่งที่เราจะได้ ก็คือเป็นลักษณะของตัวของตารางนะครับ ที่เราจะไปใส่ในตัวของตัวแบบนะครับ กดวาง วางแบบ Special นะครับ แล้วก็เลือกเป็นลักษณะของ Worksheet Excel นะครับนะสิ่งที่เราได้ก็คือจะเป็นลักษณะตารางของ Excel ไปปรากฏอยู่ในโปรแกรมของ CADthai นะครับนี่ขนาดก็ต้องมาปรับให้มันเหมาะสมต่อไปนะครับทีนี้ขนาดอาจจะเล็กไปนิดหนึ่งนะครับที่ใช้ประมาณ 1.5 นะครับ เสร็จแล้วก็ move ลงไปใส่ในตัวของ กระดาษที่เราได้จัดเตรียมเอาไว้ ลักษณะแบบนี้ก็คือเป็นการ Copy แล้วไปวาง นะครับ ซึ่งในตัวของโปรแกรม CADthai ยังไม่รองรับการใช้โปรแกรม Send to CAD นะครับ ถ้าลักษณะของการใช้ตัว Add-in Send to CAD ตารางจะ สวยงาม มากกว่านี้นะครับ นี่ต้องมาปรับเรื่องของขนาดของตารางนะครับ แล้วก็อาจจะต้องมาจัดตำแหน่งของ Single Line Diagram นะครับ ให้มันเหมาะสมนะครับ ต้องย่อลงอีกนิดนึงนะครับ ประมาณ 90% 0.9 นะครับ เสร็จแล้วเราก็ดูภาพรวมนะครับของตาราง ที่เราได้ วางลงไปนะครับ ขนาดต่างๆ ก็ต้องมาปรับให้มันถูกต้องนะครับ ในส่วนของ Riser Diagram นะครับ เพราะงานนี้เป็นลักษณะของ ตู้โหลดระบบ1เฟส2สายนะครับ 30 วงเล็บร้อยนะครับ สายประธาน ก็ต้องมาเปลี่ยน เป็น 2 เส้นครับ ขนาดเป็นเบอร์ 35 MMY ก็ต้องตรงกันนะครับ ในส่วนของ ตารางโหลดแล้วก็ตัว Single Line Diagram นะครับ <coughs> ชื่อ ตอนนี้ต้องเปลี่ยนเป็น Consumer Unit ก็ต้องปรับให้สอดคล้องกันนะครับ จะได้ไม่ขัดแย้งกันเองนะครับ นี่คือเป็นวิธีการของการนำตารางโหลดจาก Excel เข้ามาใส่ในโปรแกรมของโปรแกรม CAD นะครับ ตรวจสอบความถูกต้องนะครับ ในส่วนของตารางโหลดแล้วก็ตัว Single Line Diagram ขอบคุณที่ติดตามชมครับ คลิปต่อไปเป็นอะไรก็ฝากติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ